สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่างแตกจักรพงษ์นะครับวันนี้ผมมาให้ความรู้เพื่อนๆไม่เกิน3นาทีนะครับเกี่ยวกับจักรพงเล็กนะครับจักรพงเล็บจะเป็นเล็กไม่ใช่เล็บนะครับจักรพงเล็กหัวไม่ว่าจะเป็นหัวเขียวหัวแดงหัวเทา หัวอะไรก็ตามนะครับจะเป็นพง3เส้นแบบนี้อันนี้ผมแพนมาอยู่ ข้างหลังของตัวจักรพงนะครับซึ่งเพื่อนๆตั้งกระทู้มาหลายคนว่าการยกตีนผีของเพื่อนๆเนี่ยเวลาตรงนี้ส่วนมากเราจะไม่ได้ยกเหยียบ ไม่ได้เหยียบยก <laughs> พูดผิดนะครับ และส่วนมากเราจะยกตรงนี้เอานะครับยกตรงมือเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะตรงกระเดื่องมือเนี่ยเวลาเรากดตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยนะครับตีนผีมันก็จะยกขึ้นให้แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาเรื่องการดันตรงนี้เวลาเราเคยชินนะครับเราดันตรงนี้แล้วเนี่ยดันไปสุดเนี่ยแล้วตีนผีตรงนี้นะครับมันไม่ยก จุดปรับตั้งมันอยู่ตรงไหนล่ะช่างนะครับ ก็นะครับ ผมมาบอกเพื่อนๆเลยว่านะครับคลิปนี้ผมจะลงทั้ง2แพลตฟอร์มนะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มของ พี่มาร์คเนี่ยนะครับมันไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่นะครับผมจะเน้นไปที่แพลตฟอร์มของพี่ยูซะมากกว่านะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับ กดเข้าไปพิมพ์ @score นะครับแล้วก็ ตัวพิมพ์เล็กเป็นภาษาอังกฤษนะครับ TAG นะครับ BYSWING นะครับแอดแตก by swing นะครับมันจะขึ้นทั้งเพจขึ้นทั้ง เพจแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับมาบอกตรงๆแหละนะครับจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับแต่ว่าวันนี้มาบอกความรู้เลยนะครับไม่เกิน3นาที เอาจุดแรกเลยนะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมีกระเดื่องยกตรงนี้แล้วมันยกไม่ขึ้นเนี่ยนะครับจุดปรับมันอยู่ตรงไหน เนี่ยยกแล้วจะปกติยกแล้วตีนผีมันจะยกขึ้นบางทีเราอยากจะยกพักนะครับกลับขอไปเสียงแมวข้างบนนะครับเพราะว่านะครับทำไมนะครับเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่ได้กินข้าวนะครับข้างบนอาจจะยังไม่ได้ให้ข้าวมันกินนะครับมันก็เลยร้องนะครับมานะครับประมาณนี้หันมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ ตรงนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเวลาผมยกกระเดื่องอันนี้คือแผนมาข้างหลังตัวจักรของคือเราต้องมามองข้างหลังนะไม่ต้องมองข้างหน้าจักรนะมามองข้างหลัง หลังตัวจักรพงของเราเนี่ยนะครับถ้ามีกระเดื่องตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมเอาอย่างนี้แล้วกันนี่ เนี่ยเวลาผมยกเนี่ยจะได้เห็นเนี่ยกระเดื่องตรงนี้เห็นไหมนะครับ เนี่ยยกแล้วมันทำให้ตีนผีมันไม่ยกขึ้นอันนี้ก็คือเป็นกระเดื่องคานของการยกตีนผีนะครับเพื่อนๆจะเห็นน็อตตัวนี้ นี่ดำๆอยู่ตรงนี้นะครับถ้าน็อตหายเพื่อนๆหามาใส่แต่ถ้าไม่หายแล้วทีนี้ มันยกแล้วมันมาแตะเนี่ยมันไม่ล็อกเนี่ยแสดงว่าน็อตตัวนี้มันเคลื่อนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมจะมีแค่ไขควงอันนึงนะครับแล้วก็ ประแจที่ใช้อยู่เบอร์7เนี่ยประแจเบอร์7ของจักรพงเล็กเนี่ยมันจะใช้ทั้งขันเข็มออกคือขันได้ทุกจุดนะครับที่เป็นเบอร์7ส่วนมากก็จะทำมาเป็นเบอร์7หมดเลยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้น็อตตัวนี้มันจะเป็นลูกเบี้ยว น็อตตัวนี้มันจะทำเป็นลูกเบี้ยวอยู่ก็คือว่าเวลาเรายกเนี่ยเห็นไหมฮะลูกเบี้ยวมันไม่มาเตะมันก็เลยทำให้มันยกแล้วมันจะไม่พักนะครับ เราก็เลยนะครับจะมาปรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆใช้ประแจเบอร์7เนี่ยขันตัวนี้จะเป็นน็อตตัวเมียนะเนี่ย ไอเนี้ยนะครับจะเป็นน็อตตัวเมียเราคลายออกก่อนนะครับใช้ประแจเบอร์7คลายออกก่อนนะครับ แล้วเราก็มาหมุนลูกเบี้ยวแค่นั้นเองนะครับง่ายๆนะครับเราคลายนิดนึงนะครับให้มันพอหลวมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับใช้ ตรงนี้มันจะทำเป็นน็อตหัวผ่าไว้เราก็ใช้ไขควงเนี่ยหมุนลูกเบี้ยวนะครับลูกเบี้ยวเนี่ยถ้าเราหมุนกดลงนะครับเราหมุนกดลงเนี่ยลูกเบี้ยวมันก็จะ เบี่ยงมาทางตัวล็อกของเรานะครับเราก็ลองดูว่าเอาหมุนลงมานิดนึงนะครับเราก็ล็อกไว้ เราก็ลองยกดูนะครับถ้ามันขึ้นไปเตะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้มันเริ่มจะเตะแต่ตรงโค้งตรงนี้มันยังไม่ถึงเวลาเรายกขึ้นปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะ ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเขาเริ่มขยับขึ้นนะสูงขึ้นเห็นไหมฮะเอาลงเขาก็จะลง ยกขึ้นเขาก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ทีนี้ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆใส่น้ำมันกับจาระบีตรงนี้หน่อยให้มันลื่นนะครับเวลายกมันจะได้ไม่ฝืดเนาะ เรายกขึ้นพักปุ๊บมันก็จะค้างเราปล่อยลงมันก็จะลงอันนี้ก็คือจุดนี้เลยเป็นจุดที่ให้เรายกตีนผี เป็นการยกตีนผีพักนะครับส่วนมากปกติแล้วจากโพ้งเนี่ยเขาจะโพ้งงานเข้าไปได้เลย โพ้งงานแบบโพ้งปื๊ดเข้าไปแต่บางคนน่ะเวลาขึ้นหนาเขาจะชอบมายกตีนผีตรงนี้เพื่อให้ตีนผีมันอ้าขึ้นก่อนนะครับอันนี้ผมมาดูผมว่าจะ3นาทีอันนี้4นาทีแล้วเห็นไหมนะครับ ผมตั้งเลยนะเพื่อนๆมาดูตรงนี้มาดูตีนผีเวลาผมกดยกกระเดื่องตรงนี้ขึ้นมานะนี่ เพื่อนๆสังเกตดูตีนผีนะ ก่อนหน้ามันไม่ยกแล้วผมตั้งลูกเบี้ยวตรงนั้นที่ผมบอกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะเขาขยับขึ้น ยกปุ๊บ นะครับขยับขึ้นยกปุ๊บล็อกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะ เขาก็จะขยับล็อกแต่เวลาเราเอาวางลงเนี่ยมันก็จะลงเวลายกขึ้นมันก็จะล็อกไว้เพื่อที่จะให้เราสอดงานนะครับ เพื่อที่จะให้เราสอดงานตรงนี้เข้าไปเสร็จแล้วเราพอสอดงานให้ตีนผีหนีบปุ๊บเราก็วางลงให้หนีบงานเสร็จแล้วเราก็โพ้งมันก็จะดูดงานเข้าไปหาใบมีด ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองเพื่อนๆนะครับอันนี้คือจุดแรกแต่ผมใช้เวลา5นาทีในการอธิบายนะครับผมว่าผมอธิบายดีที่สุดแล้วนะครับในการทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบ ถ้าไม่เข้าใจนี่ถือว่าแบบ <laughs> ครับผมคือผมไม่ให้เห็นแบบหน้าผมเลยนะครับก็คือว่าพยายามที่จะทำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดยกตีนผีนะถ้าเพื่อนๆยกไม่ขึ้นนะเพื่อนๆก็มาปรับตรงลูกเบี้ยวตรงนี้เอา เนี่ยนะครับตรงนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีมันหายไปก็คือต้องซื้อมาใส่ นะครับมันถึงจะยกตรงนี้ได้ส่วนกระเดื่องตรงเนี้ยกระเดื่องแดงกระเดื่องตรงเนี้ย โทษทีเนี่ยกระเดื่องตรงเนี้ยส่วนมากถ้าเป็นจักรพงเล็กเขาจะไม่ต่อลงโซ่ลงมาหรอกนะครับเขาจะเป็นเหมือนกับทำรูไว้นี้ไว้เพื่อที่ให้เราสอดได้แค่นั้นเองจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวยกตีนผีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจักรเล็กจริงๆเขาจะไม่ค่อยเจาะให้โซ่ลงไปข้างล่างหรอกนะครับประมาณนั้นนะครับ เนาะ6 นาทีกว่านะครับเพื่อนๆได้ความรู้กับช่างไหมถ้าได้ความรู้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งถ้าเป็น YouTube กดกระดิ่งนะครับถ้าเป็นแฟนเพจก็กดติดตามนะครับเพื่อนๆก็จะไม่พลาดคลิปที่เป็นคลิปดีๆของช่างนะครับประมาณนี้นะครับวันนี้ คลิปนี้ สวัสดีครับ